มันจะหายใจจังหวะการหายใจมันเหมือนคนหรือเปล่าเราต้องโทรไปถามที่เราเครียดมากโทร
ฮะ โทรไปถามใครฮะโทรไปถามผีเหรอฮะหรือว่าอะไรฮะ
จริงๆโทรปรึกษา
ใคร
ผู้กำกับที่เล่นละครชื่อพี่ตาก่อน
acting coach อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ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 
ทำยังไงดีกุ้มใจยังไงพี่ตาบอกโทรไปหาพี่ทรงเลยพี่ทรงไงดีเราเดินเราจะพูดผีมันจะผีเป็นยังไงอะเราไม่รู้แค่
ฮะฮะ
มันจะละเอียดกว่า
ไม่รู้นั่นเอง
สงไหนเนี่ยคุณสงไหนเนี่ย
ละคร
ผู้กำกับอะค่ะ
คุณคุณสง
คุณจง
คุณสง
ชื่อจริง
คุณสงคุณสงที่ที่เป็นคิวพีนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะเล่นเล่นหนังหลายเรื่องเลย
อ๋อ เมนรกหัวยกล้อผมเนี่ยนะอ๋อ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
คุณสงนี่เองอ๋อเห็นบอกว่ามีฉากที่โหดสำหรับคุณอ้ำ
ค่ะ
คือฉากแขวนคอ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
คือคือถ่ายทำนานหรือไงหรือว่าอะไรมันเป็นยังไงฮะ
ต้องโดน ถ่ายไม่ได้นานเท่าไหร่แต่มันก็ยากที่แบบว่ามันก็น่ากลัวด้วยสุสานรถอะค่ะมันก็ดูแบบน่ากลัวรถเก่าๆอะไรเงี้ย
ครับ อ่าเดี๋ยวนะไอฉากแขวนคอที่ว่านี่คือหมายว่าคุณอยู่ในสุสานรถ
เราเป็นคนถูกแขวนคอ
คนถูกแขวน
เราถูกแขวนค่ะ
คนถูกแขวน
เราโดนฆ่าแขวนคอ
เขาทิ้งคุณไว้คนเดียวเลยไหมแล้วก็กล้องอยู่ไกลๆอะไรอย่างงี้เปล่า
ที่บอกว่าน่ากลัว
คุณจำอะไรได้ไหมครับ จำได้ไหมวันนั้นที่ถ่ายไอ้ฉากแขวนคอเนี่ยมันมันเป็นยังไง
กลัวไหม
กลัวไหมเพื่อพี่อยากจะรู้อ่ะ
เจ็บไหมเจ็บไหมดีกว่าเพราะจริงๆแล้วเขาจะเขาจะพันที่ตัวปะไม่ได้พันที่คอ ใช่ไหม
จำไม่ได้ไงนึกไม่ออก
อืม ได้ไหมจำได้ไหมฉากแขวนคอจำได้ไหมโอ้โหอาเมย
จำไม่ได้ว่าตอนนั้นผูกอะไร
ไม่แต่คนชอบถามว่า character เรื่องแต่ละเรื่องละครเป็นไงบอกว่าอย่าถามนี่พี่ขอร้องหนูจำไม่ได้ <laughs> ความจำสั้นเลย
ทำสั้น
แต่นานแล้วเรื่องนี้นานนะ
นานแล้วอะค่ะปีกว่า
ปีครึ่ง
อ๋อพี่กว่า
อ๋อ
แต่มันฝนตกไม่น่าจะอยู่ใกล้ๆมากแต่ก็ไม่ไกลนอน
ตอนฉากอ๋อ อ๋ออ๋อ
มาถึงคุณออยบ้างคุณออยโหดสุดๆเหมือนกันเห็นบอกว่ามีฉากที่โหดสุดๆถึงขนาดที่ตัวเองต้องอาเจียนเลย
ไม่ได้เลย
ตอนไปเจอ
จากฉากนั้น
ศพในคลองเขาเรียกอะไรอ่ะ
ศพอืดเหรอ
คลองสาเล่าอ่ะ
คน
มันคือมันเป็น
คือที่บ่อทิ้งน้ำเสียอะไรเงี้ยเหรอ
ทิ้งกากของเบียร์
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ของเบียร์อ๋อ
แล้วก็จะเหม็นมากๆแล้วก็
ฮะอ๋อไปถ่ายที่จริงของจริง
ถ่ายที่จริง
ผมก็ต้องไปดึงศพขึ้นมา
อื
แล้วก็อ้วก
ม อ่า
แล้วในเรื่องเห็นว่าทั้งคู่ทั้งสองคนจะต้องร่วมงานกับเด็กๆเยอะไปหมดเลยมีปัญหาไหมเล่นกับเด็กๆได้บ้างไหมคะ
ค่ะ ได้เด็กคุยเก่งค่ะ
น้องสามคน
น่ารักดีเจียวจ้าวกันไปหมดเลยค่ะ
เลย
คุณอ้ำต้องเข้าฉากกับเด็กๆเยอะสิจริงๆแล้วอ่ะนะนะเพราะว่าเป็นหลานคนนี่ในเรื่องนะ
ใช่ค่ะ ค่ะชอบเด็กอยู่แล้วไม่มีปัญหา
อืมอ๋อชอบเด็กอยู่แล้วเป็นนางงามเก่าเหรอคะหรือว่าอะไรคะ
เด็กตัวเล็กๆเบบี เด็กๆ
ไม่ครับ
เอ๊ะตอบชอบเด็กอยู่แล้วเอ๊ะ
อืม
เราก็คือเด็กมีชีวิตชีวาค่ะเพราะอยู่ในกองเขาก็จะทำให้เราสดใสบางทีเรา
เออ
ครับเด็กทำให้ดูสดใส
เหนื่อยๆเขาก็จะแบบ อ่า
เด็กเขาไม่ดูสดใสคุณชอบเด็กไหม
เฉยๆครับ
โอ้จริงหรือเปล่าเฉยๆจริงหรือเปล่าอ่ะไม่อยากคุยเข้า
ชอบบางที
ยังไงก็ได้
เรื่องเดี๋ยวงอน
เดี๋ยวกลับบ้านไม่เอาละ
กลับบ้านเลยกลับบ้าน
กลับบ้านถามเรื่องเล่นหนังผีนี่แหละ
เดี๋ยว อ่าเรื่องหนังผีเอางี้
เจอผีกันบ้างไหม
เออมีในเรื่องนี้มีอาถรรพ์มีอะไรไหมเขาเขาบอกว่าส่วนใหญ่ถ่ายหนังผีจะมีอาถรรพ์กันนะมีอะไรพอจำได้ไหมคุณออยมีไหม
แต่ละเรื่องเขาต้องมีตรงมีเจอ
ผมไม่เจอครับ
ไม่เจอคุณอ้ำเจอไหมในกองในอะไรอย่างนี้
ในกองจริงก็ไม่ให้เจอเจออาจจะเป็นตอนพากเสียงนิดหน่อยเราอยู่ในห้องคนเดียวอะแล้วพอถึงตอนผีออกอะตอนเราออกเองอะไฟดับแล้วก็เปิดประตูให้หน่อย
เหรอ ทำไม
กลัวตัวเอง
กลัวเหรอกลัว
อ่ะ
แล้วแค่นั้นเองไม่มีอะไรค่ะ
กลัว
คุณอ้ำแล้วธรรมดาในชีวิตจริงเคยเจอผีบ้างไหม
แล้วชีวิตจริงเคยเจอไหมคะ
ก็ไม่รู้เรียกว่าเจอหรือเปล่าโดนแค่โดนลากจากเตียงเท่านั้นเอง
ครับ
นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าเจอแล้วล่ะ
อุ้ยเธอนี่โดนลากจากเตียงนี่แปลว่าโดนแล้วนะ
หมายความว่านอนคนเดียวหรือว่า
คือเหมือนแล้วนอน
เหตุการณ์มันเป็นยังไง
นอนนอนอยู่อย่างเงี้ยแล้ว
เออจ้ะ
แล้วตอนนั้นเด็กๆก็ชอบเถียงแม่นิดหน่อยนะคะแม่บอกว่าระวังนะเถียงแม่จะโดนผีหลอก
อือฮึ อ่า
แม่ชอบหลอกผี
อือฮึ
แล้วก็โดนลากไปหัวเราตรงเนี้ยหัวเราไหลลงไปข้างล่างเงี้ยโดนดึงออกไปข้างล่างเงี้ย
ไม่ได้ตกจากเตียงมาอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ตกค่ะเกือบเอาขาเลยไปเตียงไปเลยอะค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่มีใครเลยในห้องอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มีค่ะ
กลัวไหมตอนนั้น
ไม่ใช่คุณแม่แน่ๆนะ
ไม่ใช่ไม่มีใครเลยตื่นมาก็เอ้าไม่มีใครก็กลัวมันกลัวผีที่สุดแล้วอะ
ไม่มีใครเลย อืมแต่เล่น
คนไม่กลัวเท่าผีอะ
โอ้
ไม่เดี๋ยวก่อนนะแล้วแล้วหนูเป็นคนกลัวผีแล้วหนูนอนคนเดียวได้ไหม
ได้ค่ะก็ทุกวันก็นอนคนเดียวถ้าเกิด
ปิดไฟ
ฝันไม่ดีปุ๊บต้องโทรเรียกแม่แม่มานอนเป็นเพื่อนหน่อยอะไรเงี้ย
ให้แม่มานอนเป็นเพื่อน
คือเมื่อก่อนต้องปิดไฟเพราะเรากลัวว่าผีจะเห็นเราแต่ตอนนี้เพื่อนบอกว่าเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นสองปีสอง
เดี๋ยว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 หยุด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 ผมจับใจความตรงนี้นิดนึงก่อนกลัวผีปิดไปปิดไฟให้มืด
จริงๆมืดเลยห้ามเออผี
มันจะได้ไม่เห็น
มันจะได้ไม่เห็นเรา
ผีจะได้ไม่เห็นเรา
อ๋อ
แต่พอเพื่อนมาค้างมาเพื่อนบอกว่าไม่ใช่ถ้ากลัวผีเขาต้องเปิดไฟกันไม่ใช่หรอ
อืม
เออ
เอออาจจะจริงนะทุกวันนี้ก็เปิดทีวีให้ไฟสว่างแล้วก็
มัน
เออ
นอน
แต่
เอ้า
จริง
เห็นไหม
นี่หนูเปิดทีวีให้ไปสว่างระวังแบบเดอะลิงมันออกออกมาจากทีวีเลย
เออออกจากทีวีอ่ะ
อ้าวอีกพี่คืนนี้อ้ำคิดอีกนะเนี่ยอ้ำคิดอีกนะ
จริงๆพอเปิดเปิดทีวีแล้วจ้าอย่างนี้แบบออกมาเลยนะ
เออเอออ้ำอ้ำคิดอีกนะเนี่ย
แต่พี่ว่าไอเดียอย่างหนูว่าดีนะปิดให้มืดเลยผีไม่เห็นเราเราไม่เห็นผี
เราก็ไม่ต้องกลัวเราไม่รู้สึกว่าอะไรเดินผ่านหน้าเราไปอะไรแวบๆหรือเปล่าปิดดีกว่าไม่
เออ ปิดดีกว่า
กลับมาใช้ไอเดียเดิม
รับรู้ได้ดีกว่า
ใช่แต่ตอนนอนกลางคืนถ้าเกิดเราปิดทีวีแล้วระวังอยู่ดีมันเปิดซ่าขึ้นมา
เออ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  เอาละนี่เนี่ย
เคยรีโมทอยู่ข้างๆตัวนอนอยู่
เอาละ
เปลี่ยนห้อง
แสดงว่าเคยอ๋อนอนพลิกไปทับรีโมทรู้ตายทีวีเปิด
ไม่แล้วเป็นโรคแบบว่า
ตกใจ
เล็กๆหน่อยว่า
อืม
ชอบปวดห้องน้ำกลางคืนใช่ไหมคะ
กลางคืนเออเออเออปวด
เราก็นึกว่าหมอนเนี่ยเป็นคนแล้วก็เอาอุ้มหมอนไปด้วยเป็นเพื่อนเดินพอไปถึงหน้าประตูห้องน้ำเฮ้ยไม่ใช่อ่ะนึกว่าเราเอออุ่นใจเรามีเพื่อนเดินไปแล้วนะเรากลัวผีอะไรเงี้ย
โอ้ โห ครับ ครับ
ไม่ใช่มันเป็นหมอน
เพราะอ้ำรักหมอนเหมือนลูกเหมือนหมารักเหมือนหมารัก
เดี๋ยวรักหมอนเหมือนลูก
เออรักเหมือนเหมือนน้องเหมือน
คือไง เคยพบจิตแพทย์ไหมครับ
กำลังจะไปเยือนจิตแพทย์
ค่ะ
ในเรื่องนะฮะนอกนอกจากเล่นเป็นผีแล้วต้องเล่นเป็นแม่ค้าขายปลาท่องโก
เอาแล้วทำเป็นไหมอ่ะ
เออทำเป็นไหม
ก็เพิ่งเป็นตอนเล่นเนี้ยค่ะ
ยังไงต้องไปฝึกหรือไงหรือว่าอะไรฮะ
พี่เขามาทำให้ดูค่ะ
อ่าแสดงว่าในเรื่องนี้ทำคล่องแคล่วนี่คือ เป็นจริงเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
มีคนมาสอน
ฝึกนานไหมพี่ก็สอนนานไหม
ตอนนั้นตอนนั้นนะคะเป็นแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจ
ตอนนั้นตอน ลืมซะแล้ว
ลืมแล้ว
คุณน้ำต้องออกตัวก่อนฮะหนูเป็นคนความจำสั้นกันพี่หนา
ลืมแล้ว
นะคะ
แต่เมื่อเราวันนี้เราเซ็ตของไว้ให้เลยนะฮะวันนี้ปาท่องโก๋ไฮโซนะฮะ
ค่ะ อันนี้ทวนความจำกันอีกครั้งหนึ่งเลย
อ่าทางด้านนู้นนะครับของพี่ต๊อบปฏิญญานะครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน
อันนี้เกิดไหมอันนี้เกิดนี้
คุณออยลองหน่อยได้ไหมคุณออย
ไม่สิครับแต่จะไม่จับมือคุณออยนะครับ
ดีมีรูด้วยอะค่ะพี่
เออมี
อันนี้ต้องหายแล้ว ปดบาทนะเนี่ย
เออ
ใหญ่เลยนะ
ทำได้ไงเห็นไหมคะ
เออเขาบอกว่าปลาท่องโกนี่นะครับ
แต่น้องก็ถือเบาๆ
ค่ะ
ถ้าทอดไปแล้วตัวไม่ติดกันนะฮะคนนั้นจะเป็นโสดไปตลอดชีวิตนะฮะ
ดูให้ดูสวยเข้ากัน
จะแยกแล้วค่ะ
อ้าวของพิยดาแยกจากกันแล้วเหรอฮะ
จำเอาไว้ทุกวันว่าเรายังคิดถึงกัน วันวานยังหวานอยู่
เดอะมอลล์อาณาจักรแห่งความสุขทุกครอบครัว แชมพูแพนทีนเผยสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ